วันนี้วันหยุดพักผ่อนนะครับ วันเข้าพรรษาฮะก็ทักทายสมาชิกของอัศวินล้มโต๊ะกันด้วยนะครับ เจอกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าผมจะหยิบข่าวไหนมาเป็นประเด็น ก็คงจะอัปเดตในช่วงของตลาดซื้อขาย ในช่วงของแหล่งที่มาจากอังกฤษโดยตรงเลยนะครับ วันนี้เองเนี่ยมีอยู่ สาม หัวข้อใหญ่ ๆ ที่เราจะพูดถึงกัน มีหัวข้ออะไรบ้าง น่าสนใจขนาดไหน ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ข้อเสนอน่าสนใจก็พร้อมย้ายนะครับ ล่าสุดเนี่ยหลุยส์ดิอาซครับแสดงจุดยืนชัดเจนอีกครั้งว่าเขาเปิดกว้างในการย้ายออกจากลิเวอร์พูลหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจ ปัจจุบันเนี่ยแม็กซ์เอแบร์เองผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยยังให้ความสนใจสำหรับหลุยส์ดิอาซนะครับแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อตกลง หรือว่าข้อเสนอใดๆ แต่ว่าทัพเสือใต้เนี่ยมุ่งว่าดีลนี้เนี่ยอยากให้เกิดขึ้นจริงแน่ๆ ถ้านักเตะเนี่ยได้เปิดปากพูดเองนะครับถึงโอกาสในการเล่นให้กับสโมสรอื่นที่ไม่ใช่ต้นสังกัดปัจจุบันแล้วเนี่ยโอกาสการย้ายทีมก็มีค่อนข้างสูงนะแต่ว่าจะเป็นทีมไหนเสือใต้หรือว่าเจ้าบุญทุ่ม อันนี้ผมว่าก็ต้องมารอดูกันนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆนี่เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงแล้วก็เลือดใหม่ของทัพหงแดงลิเวอร์พูลแน่นอน ไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ ขอบคุณจากลิเวอร์พูลแอคโคแล้วก็ฟลอเรียนเพนเทนเบิร์กกันด้วย Here we go อีกแล้วครับท่าน โอ้โห ไม่พักผ่อนเลยนะครับ หลังตกเป็นข่าวเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าเกิดใครที่ได้ติดตามฟาบริซิโอโรมาโนนะครับ รายงานออกมาว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ทุ่มเงิน หกสิบ ล้านปอนด์ฉีกสัญญามอร์แกนกิบไว้แนวรุกของสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปร่วมทีมนะครับ โดยจะมีการตรวจร่างกายก่อนเซ็นสัญญาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ทัพไก่เดือนทองแชมป์ยูโรป้าใช้เงินไป หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์เรียกว่ารวดเร็วมากฮะ พวกเขาปิดดีลโมฮัมเหม็ดคูดูสในราคา ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ล่าสุดก็จ่ายค่าฉีกสัญญามอร์แกนกิบไว้ หกสิบ ล้านปอนด์ปีนี้นี่แต่ละทีมเดินหน้าเรื่องการตลาดน่าสนใจจริงๆ ยิ่งทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยได้นายใหม่อย่างโทมัสแฟรงค์เข้ามาเปลี่ยนแปลงนะครับ ขอบคุณแหล่งที่มาฮะ คนนี้นี่ไม่ติดตามไม่ได้เลยนะฟาบริซิโอโรมาโน่นั่นเอง ส่วนข่าวสุดท้ายเนี่ยผมว่านะสงสัยต้องถึงเวลาที่จะ ต้องย้ายแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครที่ได้ติดตามข่าวสถานการณ์ ยิ่งได้ดูเกม ระหว่างทางด้านของมาดริดเนี่ยจะรู้เลยนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยประกาศออกมาได้แจ้งเรียบร้อยนะครับโรดิโกว่าสถานการณ์ปัจจุบันและบทบาทของเขาในยุคของชาบี้อลอนโซเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมก็พูดตรงๆเลยนะอลอนโซเนี่ยมองว่าคู่หน้า สอง คนจะเป็นทางด้านของคีเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็เวนิซิอุสจูเนียร์นะครับโดยที่กอนซาโลกาเซียเนี่ยจะตกไปเป็นสำรองเรอัลมาดริดเองเนี่ยมีแผนปล่อยตัวทางด้านของโรดิโกออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็มีข่าวกับทางฝั่งของทีมในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะอาร์เซนอลซึ่งคาดการณ์ว่าหลังจากศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเนี่ย น่าจะได้เห็นเรื่องของการเจรจา เพราะว่าโรดริโกเองก็คงจะไม่อยากนั่งไปเป็นสำรองนะครับ ล่าสุดก็ลงเตะเพียงแค่ สิบสาม นาทีเท่านั้นในรอบน็อกเอาท์ ผมว่าโอกาสมาลอนดอนสีแดงนะ ค่อนข้างสูง สื่อจากมาก้าเนี่ยเขาก็รายงานออกมานะครับ สถานการณ์ของข่าวในเรื่องของตลาดซื้อขายเนี่ย ผมมองว่าช่วงนี้เนี่ยต้องติดตามแบบรายชั่วโมงเลยจริงๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับ อี พี นี้ด้วย จะมีข้อมูลมาฝากกันทุกวันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ